สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความจากความรัก EP ที่ 33 แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Universe หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ มีเรื่องราวข้อความความรักอะไรที่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ถึงสิ่งที่กำลังจะดำเนินไปในเรื่องราวของความรักของคุณบ้างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจกดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนางฟ้าโรสควอตซ์นางฟ้าความรักสำหรับพกพาหรือว่าตั้งหิ้งบูชาหรือว่าโต๊ะหัวเตียงใดๆก็ได้นะคะ เป็นนางฟ้าประจำตัวเรานะคะ ในเรื่องราวความรักแล้วก็ชีวิตด้านอื่นๆนะคะ ถ้าสนใจก็คลิกไปอ่านรายละเอียดที่ลิงก์ Instagram นะคะ ใต้คลิปแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ รวมถึงหินมงคลอื่นๆ ลูกปัดมงคลนะคะ ก็ลิงก์ Instagram ใต้คลิป ดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ ขอทราบข้อความจากความรัก EP ที่ 33 สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ข้อความจากความรักมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง Energy ข้อความจากความรักเป็นอย่างไรนะคะ ข้อความแรก อ๋อ Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่เกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขมากๆเลย แต่ว่ามันจะมาจากหนทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิตของคุณ Perfect Timing ถึงเวลาสักทีแหละที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ สมหวัง มีความสุข ทั้งในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิต งั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันต่อเลยนะคะ เรามาดูซิว่า Big Happy Change ที่ว่านั้นคืออะไรนะ Big Happy Change ที่ว่าคืออะไร โอ้โห หนทางใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะมาให้คุณถึงสองทางเลือกก็ได้นะคะ แต่ยังไงคุณก็ได้แน่นอนนะ ได้สิ่งที่คุณต้องการแน่นอน มีใครบางคนอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนอยากที่จะเข้ามาในชีวิต แล้วก็ The Lover คู่แท้ค่ะ โอ้โห ไพ่สี่ไม้เท้า มีทั้ง Soulmate และ Twin Flame ที่จะเข้ามาพร้อมกันนะคะ นี่คือ Soulmate นี่คือ Twin Flame นะคะ 1111 นะ ที่จะเข้ามาในเวลาเดียวกัน หรือว่าในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ คุณอาจจะต้อง อึดอัดใจหน่อยนะ ในการที่จะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ข้อความจากความรักคนนี้ค่อนข้างที่จะ อาจจะสร้างความอึดอัดใจ แล้วก็สร้างความประหลาดใจให้คุณก็ได้ แต่ว่าไพ่มันออกมาตามนี้เนาะ เราก็ไม่สามารถจะอ่านเป็นอย่างอื่นไปได้นะคะ ผลนี้ไพ่ออกมาบอกว่า สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ คุณจะพบรักกับ 1 คือ soulmate ของคุณคือเนื้อคู่ 2 คือ Twin Flame นะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ มาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกถึง 2 คนนะ คนที่คุณผูกพันชะตาตั้งแต่ชาติที่แล้ว หรือว่าคนที่ควรที่จะมาพบกันในชาตินี้ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีนะ เดี๋ยว clarify ให้ เดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ให้นะคะ ระหว่าง Twin Flame กับ Soulmate นะ clarify ไพ่ก็ยังออกมาบอกว่าให้เลือกนะคะ เดี๋ยวขอ clarify หน่อย โอเค The Star Soulmate ของคุณจะเป็นคนแดนไกล หรือว่าเป็นคนที่อยู่กันคนละฟากฟ้า แล้ว Twin Flame ล่ะ Twin Flame ของคุณคือคนที่คุณจะได้พบเจอแบบไม่คาดคิด หรือว่าเป็นคนที่คุณไม่คาดฝันว่าจะได้เจอ หรือว่าการกลับมาของคนคนหนึ่งที่คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมาอีก และคุณเองก็อาจจะไม่คิดหรือว่าคิดไม่ถึงด้วยว่าเขาคือ Twin Flame ของคุณนะคะ โอเค คนคนหนึ่งที่เป็น soulmate ของคุณนะคะ เป็น New Energy นะคะ เป็นรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เป็นคนแดนไกล เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ มีการเดินทางไปมาหาสู่ คนที่อยู่คนละฟากฟ้า เป็นคนดี มีจิตเมตตา มีทุกอย่างครบพร้อมนะคะ ด้วยรูปสมบัติ คุณสมบัติ แล้วก็ทรัพย์สมบัติ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ ระหว่างสองทางเลือก คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางการเดินทาง แล้วก็ The Star มันเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียอยู่แล้วที่คุณจะได้เจอนะคะ สำหรับ soulmate ของคุณนะคะ เขามาตามแรงบุญแรงอธิษฐาน ดังนั้นทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างตรงจากที่คุณอธิษฐานขอพรกับ Universe กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรืออะไรใดๆก็ตามที่คุณขอพรเอาไว้นะคะ คุณก็เตรียมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งคนนี้มาให้ แต่ทีนี้มันค่อนข้างยากตรงที่จะมีใครคนหนึ่งกลับมาแล้วคุณคิดไม่ถึงว่าเขาคือ Twin Flame เดี๋ยวอ่านให้2กรณีก่อนนะ เพราะหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีใครกลับมา เพราะว่าไม่ได้มีอดีตกับใคร เดี๋ยวอ่านให้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งดาบอยู่ด้วยนะคะ พลังงานเนี่ยอาจจะเป็นใครคนหนึ่งซึ่ง มีพลังและส่งผลต่อความรู้สึก และเป็นคนที่คุณอยากจะได้เขากลับมาที่สุด ภาวนาแล้วภาวนาเล่าขอพรแล้วขอพรเล่า ไม่ได้กลับมาสักที จึงตัดสินใจตัดใจ แล้วก็ออกเดินทางเริ่มต้นความรักใหม่กับ The Lover ของคุณ แล้วจู่ๆคนคนนี้ก็กลับเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก นะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาของเขานะคะ มันถึงเวลาคือ perfect timing อ่ะ ก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้เวลา มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะกลับมา แต่หนเนี้ยพอถึงเวลาที่เขากลับมาก็กลับกลายเป็นว่าจะต้องมาซ้อนกันกับโซเมทเนื้อคู่ของคุณนะ Twin Flame คนเนี้ยคือคนที่คุณเคยเจอ เคยรัก เคยผูกพัน อาจจะเคยหย่าร้าง อาจจะเคยมีประสบการณ์ร่วมกันมาก่อน แล้วไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่ต้องการโอกาสที่จะกลับมาสานต่อพันธกิจความรักกันอีกครั้ง ก็จึงได้กลับมาแต่ว่าแหมในห้วงเวลาที่คุณก็กำลังเริ่มต้นกับเนื้อคู่ของคุณซะด้วยสิ ทีนี้คุณก็จะต้องตัดสินใจเลือก คุณก็อาจจะต้องฟังความรู้สึกด้วยอ่ะ 1 2 คือดูที่การกระทำของคนทั้งคู่ ว่าคุณจะไปต่อกับใครในทิศทางไหน คุณมีฟรีวิวในการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกอยู่แล้วนะคะ เลือกทางไหนดีที่สุดมีความสุขที่สุด แล้วก็ให้คุณไม่รู้สึกผิดมากที่สุดนะคุณก็ไปหนทางนั้นได้เลยนะคะไพ่บอกว่าคุณจะต้องไม่รู้สึกผิดนะคะที่จะตัดสินใจเลือก ทีนี้อีกเคสหนึ่งในหลายๆท่านไม่ได้มีใครรอนะคะก็จะมีคนสองคนเข้ามา คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อคู่แหละ แต่อีกคนคนหนึ่งเป็นคู่แท้ที่ผูกพันชะตาตั้งแต่ชาติที่แล้ว มาชาตินี้ก็ได้เจอกัน หลายๆคนอาจจะดีลกับคนที่พลังงานใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าคนหนึงเป็นเนื้อคู่โซเมทส่วนอีกคนหนึงเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่คุณจะได้เจอนะคะ คนหนึ่งก็ตรงตามคำขอ ส่วนอีกคนหนึ่งมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แล้วคุณกับเขาเนี่ยก็จะมีอะไรเหมือนๆกัน จนแทบจะเป็นคนเดียวกันนะคะ แล้วการสานสัมพันธ์มันจะแตกต่างได้ด้วยความรู้สึกอยู่แล้ว กับThe Lover ก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่าพอได้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ หรือ Twin Flame ซึ่งเป็น New Energy เนี่ย คุณจะรู้สึก Deep Connection น่ะ จะรู้สึกผูกพันแบบมองตาก็รู้ใจ บางทีกลางคืนแค่นึกถึงเขา เช้ามาก็เห็นข้อความเขาแล้ว แล้วก็บางทีแค่นึกถึงเขา เขาก็เดินทางมาหาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าทั้ง Twin Flame และ Soulmate ของคุณคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลกันด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถ้าคุณอยากได้ต่างชาติ หรือชะตาคุณเป็นคู่ต่างชาติก็ได้คู่ต่างชาติทั้งสองนี่แหละ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือก แต่ถ้าชะตาคุณนะคะ เป็นไปในทางที่เป็นคนไทยด้วยกันทั้งหมดทั้งมวล นะคะ ก็เป็นคนไทยที่อยู่ไกลกันนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมคุณมี free will คุณมีจิตอิสระในการตัดสินใจเลือกนะคะ ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องเจอคลิปนี้คุณจะต้องได้คู่ต่างชาติเท่านั้นนะคะ คือไพ่มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นต่างชาติแบบ 100% แต่ไพ่บอกว่าเป็นคนแดนไกลดังนั้น คุณจะได้ดั่งใจหมายแหละ อยากได้ชาวต่างชาติก็ได้ อยากได้คนไทยได้สิ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนี้อยู่ไกลกันนะคะ คนหนึ่งจะตรงสเปค ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็น Twin Flame นะคะ อาจจะมีอายุอานามที่น้อยกว่าคุณ เขาจะมีบางอย่างที่ไม่คาดฝันในตัวเขาอะเช่นอายุน้อยกว่าคุณมาก แต่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณเนี่ยประมาณนี้นะคะ ได้เจอในลักษณะหรือว่าหนทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน เช่นมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบไม่คาดคิดนะคะ หรือว่าอยู่ๆคุณเข้าไปในเว็บหรือว่า เล่นโซเชียลแล้วก็ได้เจอแบบไม่คาดคิดเนี่ยดังนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะได้เจอทั้งสองทางอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือผ่านทางการเดินทางด้วยแล้วก็ผ่านทางสื่อโซเชียลด้วย คนนี้เจอกันด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดอะ helpful people ออกมาบอกว่า คุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือในการช่วยเรื่องของการตัดสินใจเลือกได้นะประการที่1ประการที่2บางทีอะค่ะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้ คุณสามารถปรึกษาหรือว่ามีกูรูให้ความรู้คอยช่วยเหลือคุณได้ในอนาคตนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในด้านความรักให้สามารถหาหนทางแก้ไขหาทางออกได้นะคะคนที่เข้ามาช่วยเหลือก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ตัวหรือว่า คนที่คุณติดตามทางโซเชียลก็อาจจะมีส่วนช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าครั้งนี้จะเลือกไม่ได้หรือจะเลือกผิดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ The Chariot คุณจะตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องและคุณจะไม่มีวันที่จะเสียใจในปลายทางข้างหน้าคุณจะได้แต่งงานกับคนที่เกิดมาเพื่อคุณอยู่แล้วทั้งสองคนแต่สำคัญว่าคุณจะเลือกใครหนึ่งในนี้คุณจะเลือกใครที่จะอยู่กันไปจนตลอดชีวิตนับจากนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญสำคัญตรงที่ว่าในเร็วๆนี้ก็คงจะได้ออกเดทกันระยะเวลาการเจอนะคะอยู่ที่หมายเลข4อาจจะนับจากนี้อีกแค่4วันหรือ4สัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบเหตุการณ์ตามข้อความจากความรักนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพลังงานที่เกี่ยวเนื่องกับราศีมีนนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลเกี่ยวเนื่องกับการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแต่ว่าคนนี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกทิศทางไหน Universe Support คุณ คุณจะมีความสุขมากที่สุดในชีวิตนับจากนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณฝันเป็นสิ่งที่คุณรอมานานแล้วความรักครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ Chariot ขึ้นหลังสำรับการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาพร้อมกับการโยกย้ายถิ่นฐานการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาจากการ เปลี่ยนเรื่องงานนะคะเปลี่ยนอนาคตไปเลยก็ได้เมื่อคุณได้เจอ ทั้ง Soulmate แล้วก็ Twin Flame ของคุณหนนี้นะคะ ซึ่งหายากมากนะในแต่ละคลิปที่จะเปิดได้ <coughs> ขออภัยค่ะ ทั้ง2ใบขนาดนี้นะคะ ซึ่งหายากมาก แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษของข้อความจากความรักที่คุณโชคดีนะคะ ได้ไพ่ความรักถึง2ใบ แล้วก็ขอให้ได้เจอกันในเร็ววัน <coughs> ถ้าใครอยู่ในโซเชียลมีเดียก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านน่าที่จะอยู่ในโซเชียลมีเดียเนาะ เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้ามันขึ้น เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของคุณแล้ว perfect timing นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานข้อความจากความรักในตอนท้ายกันเลยนะ เป็นอย่างไรบ้าง Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณสำหรับคลิปทรงพลังคลิปนี้บ้างนะคะ ไหนดูซิ คุณจะได้เจอคนมาร่วมฝันร่วมแบ่งปันชีวิตกันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ไม่มีผิดพลาดไปกว่านี้นะคะ ครอบครัวกำลังจะเกิดขึ้น โซเชียลสิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เช่น คุณได้แต่งงานกับเขาแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้ครอบครัวที่น่ารักเพิ่มจากฝั่งเขาด้วยนะคะ ชีวิตคุณก็จะไม่โดดเดี่ยว ไม่เหงา ไม่ต้องเศร้าอีกต่อไปนะคะ ขอให้เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าคุณมีดีพอที่จะได้พบเจอสิ่งต่างๆที่ดีตามพลังงานของไพ่นี้ ก็ขอให้เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็แค่เลื่อนผ่าน แต่อย่าไปพูดอะไรที่มันเป็นการทำร้ายตัวเอง เพราะมันจะเหมือนเราสาปส่งตัวเราเองไปชั่วชีวิตเลยนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ